ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์วันสิ้นโลกที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ VESPER สองพันยี่สิบสอง คือหนังเรื่องใหม่ล่าสุดที่ทุกคนนั้นต้องทำความรู้จักกันให้ได้ ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่ระบบนิเวศของโลกครับ มันได้ล่มสลายลง ผ่านหญิงสาวที่มีชื่อว่า VESPER สาวน้อยอายุ สิบสาม ปี ที่มีนิสัยดื้อรั้น ควบคู่มากับทักษะการเอาตัวรอด ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร มาประทังชีวิตอยู่ในเศษซากโลกอันน่าแปลกประหลาดกับคุณพ่อเพียงแค่สองคนที่ป่วยเป็นโรคอัมพาตจนตัวเธอครับได้พบกับคาเมเลีย หญิงสาวปริศนาอีกคนหนึ่งที่ออกตามหาคุณพ่อที่หายไปครับ โดย VESPER นั้นได้ยื่นมือเข้ามาช่วย โดยมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนก็คือว่าจะต้องพาเธอนั้นเดินทางไปที่ซิทาเดล โลกใบใหม่ครับที่ใครๆก็ต่างฝันหา มันมีที่ตั้งอยู่ท่ามกลางโลกอันแสนโหดร้ายนี้ และเป็นศูนย์รวมครับของผู้ที่มีอำนาจต่างๆ อาศัยอยู่อย่างสะดวกสบาย ภายใต้ระบบนิเวศที่พัฒนาและทันสมัย เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ครับอย่าง VESPER ได้รับเปอร์เซ็นต์ในเว็บมะเขือเน่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วนคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี นั้นได้ไปที่ เจ็ดจุดสี่ เรียกได้ว่าเป็นคะแนนที่น่าประทับใจอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมล่ะครับ รับรองว่าใครที่ได้ฟังสรุปในเรื่องของเรื่องนี้ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แอดมินการันตี สวัสดีครับผมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังเรื่องใหม่ล่าสุด อย่างเรื่อง VESPER ฝ่าโลกเหนือโลก ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณามาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูก เพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ สมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาเลยครับที่ แอดไลน์ แอท มอร์เบิล แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่วันสิ้นโลก หลังระบบนิเวศของโลกนี้ได้ล่มสลายลง มนุษย์ส่วนใหญ่ครับ พยายามพัฒนาเทคโนโลยีด้านพันธุกรรม ในการดำรงชีวิตอยู่ต่อ แต่มันกลับล้มเหลวไม่มีชิ้นดี ไวรัสร้ายครับได้แพร่ระบาดไปทั่วทั้งโลก มันได้ทำลายพืชผล สัตว์ป่า และก็มนุษย์ไปเป็นจำนวนมาก ชนชั้นที่เรียกตัวเองว่าซิทาเดล ต่างอยู่สุขสบายครับอยู่ในเมือง ขณะที่คนอื่นต้องดิ้นรนเอาชีวิตอยู่รอดต่อไป ชาวบ้านแต่ละคนจะต้องพึ่งพาเมล็ดพันธุ์จากกลุ่มซิทาเดลเป็นอาหาร ซึ่งเมล็ดพันธุ์พวกนี้ก็ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้สามารถถูกเก็บเกี่ยวได้เพียงแค่ครั้งเดียว จะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ใหม่ในการปลูก ตัดภาพกลับมาที่ VESPER ครับ หญิงสาววัย สิบสาม ปี เธอในตอนนี้พยายามจะหาอาหารมาประทังชีวิตจากเศษซากบนพื้นดิน จนได้เจอเข้ากับรากมันอะไรบางอย่าง ที่อาจจะทานได้ครับ นางเอกจึงพามันกลับไปกินที่บ้านด้วย โดย VESPER ก็มี robot กลมๆคู่ใจ ที่มันมักจะไปไหนมาไหนกับเธออยู่ตลอดไม่ห่าง ก่อนที่ตัวเธอครับจะกลับมาถึงที่บ้านเพื่อทำอาหารให้กับดาเรียส คุณพ่อนอนติดเตียงที่ได้อาหารผ่านทางสายยาง เรียกได้ว่าคุณพ่อคนนี้ครับได้เชื่อมต่อสมองของเขาเข้ากับ robot กลมๆตัวนั้น เพื่อสื่อสารกับเธอตามความคิดในสมองของเขาได้ ซึ่งหลังจากคุณพ่อครับได้รับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวสเปอร์ก็เตรียมจะเดินทางไปที่แลบเก่า เคียงคู่ไปกับกล่องดวงใจของดาเรียส robot สมองของคุณพ่อ คือเวสเปอร์ในตอนนี้พยายามจะทดลองอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ โดยใช้หนอนครับเป็นตัวทดลองทว่าในตอนนั้นเวสเปอร์ครับก็ได้เจอเข้ากับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่เธอในตอนนั้นกำลังค้นซากอะไรบางอย่างอยู่ โดยหญิงสาวคนนั้นก็จ้องมาที่นางเอกด้วยนะครับ แบบปิดหน้าปิดตาราวกับคนประหลาดไม่น่าไว้วางใจ ก่อนที่ตัวของเธอจะค่อยๆเข็นซากปรักหักพังที่ว่าเดินทางต่อแบบไม่สนใจใคร เวสเปอร์ก็เลยคุยกับคุณพ่อมาตลอดทาง ว่าอยากลองเดินตามพวกคนเหล่านั้นไป ว่าคนพวกนั้นครับขนขยะพวกนั้นไปที่ไหนกันแน่ แต่คุณพ่อก็ตอบกลับไปว่า พวกนั้นเป็นคนพเนจร หน้าที่ก็มีอยู่เพียงแค่อย่างเดียว คือเร่ร่อนไปมาจนตัวตาย อย่าไปสนใจเลย ซึ่งในตอนที่เธอกลับมาถึงบ้านครับนางเอกก็เจอเข้ากับความผิดปกติ คือสัตว์ประหลาดที่เธอปลูกไว้หน้าบ้าน มันตายเกลี้ยง แถมประตูหน้าบ้านเธอครับก็ถูกเปิดเอาไว้อีกต่างหาก เวสเปอร์ที่รับรู้ถึงภัยอันตราย ก็เลยหยิบมีดขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปในห้อง และก็ได้พบว่าข้างในบ้านครับถูกทำลายอย่างหนัก และเครื่องปั่นไฟในบ้านของเธอนั้น มันก็พังแล้วด้วย ก็เลยทำให้อาการของคุณพ่อในตอนนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะเครื่องพยุงชีพต่างๆของเขาครับ มันจะต้องใช้ไฟฟ้า เวสเปอร์ก็เลยมีความจำเป็นต้องเดินทางไปหาลุงโจนัสที่เป็นเพื่อนบ้านของเธอในละแวกใกล้ๆนี้ และพบว่าที่หน้าบ้านของลุงโจนัสเนี่ยกำลังมีการรุมประชาทัณฑ์อะไรบางอย่างอยู่ มันคือมนุษย์กลายพันธุ์สัตว์ประหลาดครับที่ถูกเหล็กแหลมแทงเข้าที่ขา เนื่องจากอุบัติเหตุบางอย่าง มนุษย์ดัดแปลงตัวนั้นร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ซึ่งโจนัสเองก็สั่งให้ชายคนหนึ่งครับ จัดการกับมนุษย์สังเคราะห์คนนี้ทิ้งซะ ให้มันพ้นพ้นทุกข์ไป โดยบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่มนุษย์ครับ ถูกสร้างขึ้นมาจากแลบไม่มีความรู้สึกอะไรอยู่แล้ว ก่อนที่เด็กหนุ่มคนนั้นครับจะแทงเข้าไปที่ตัวมันจนตายท่ามกลางเสียงกรีดร้องของมันอย่างน่าเจ็บปวด และตัวของเวสเปอร์ครับก็เข้าไปคุยกับคุณลุงโจนัสที่เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อของเธอ เพื่อเราบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้ มีคนเข้ามาทำลายเครื่องปั่นไฟในบ้านของเธอครับ แต่ก็ดูว่าคุณลุงคนนี้จะไม่ค่อยสนใจหลานสักเท่าไหร่ เวสเปอร์ก็บอกไปตามตรงครับว่าแบคทีเรียที่บ้านในตอนนี้เสียหายหมดแล้ว ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ เลยจะขอเข้ามาแบ่งแบคทีเรียส่วนหนึ่งที่บ้านของคุณลุงจะได้เปล่า คุณลุงก็จัดให้เลยสิครับ แต่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน พร้อมกับพาตัวของนางเอกครับไปนั่งบนเก้าอี้ จัดการเจาะเลือดใส่ถุงครับ เพื่อเอาเลือดของเธอนั้นไปแลกกับเมล็ดพันธุ์ของพวกซิทาเดล พวกคนร่ำรวย นางเอกก็ยอมสิครับเพื่อแบคทีเรียที่เธอตามหา ก่อนที่คุณลุงนั้นจะเข้าประเด็นชวนนางเอกว่ามาอยู่ที่นี่ด้วยกันจะดีกว่าไหม ที่บ้านของลุงเนี่ยมันปลอดภัยกว่า แถมเขาเองก็สัญญาจะดูแลพ่อของเธอเป็นอย่างดี แต่เวสเปอร์เองก็มองออกว่าคุณลุงต้องการทำบางอย่างกับร่างเธอเป็นแน่ ก็เลยออกปากตรงนี้เองไปเลยว่า เธอจะไม่ยอมเป็นคนแพร่พันธุ์ให้กับคุณลุงโดยเด็ดขาด แม่เรียกว่าเด็กเล็กขนาดนี้ก็รู้ความอยู่นะครับ เวสเปอร์คนนี้ครับเธอมีทักษะที่มากมาย และบอกกับคุณลุงไปว่าสักวันหนึ่งครับ เธอจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่เหมือนกับคุณลุงหรอกที่วันๆก็ไม่ทำไร เอาแต่ดูดเลือดของลูกแต่ละคนครับไปแลกกับเมล็ดพันธุ์ไปวันๆคุณลุงโจนัสก็เลยสวนกับนางเอกไปครับว่าคนอย่างเธอน่ะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้หรอกก่อนจะส่งตัวนางเอกครับออกจากบ้านของคุณลุงไปโดยไม่ได้มีการแบ่งแบคทีเรียให้เธอแม้แต่ตัวเดียวนี่ก็เลยทำให้นางเอกค่อนข้างเจ็บใจมากๆที่โดนคุณลุงหักหลังแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวเธอครับจะเอาชีวิตของพ่อมาขู่ว่าคุณพ่อรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่งั้นเขาตายแน่แต่ลุงโจนัสครับก็ไม่สนใจไล่เธอกลับไปอยู่ดีนี่ก็เลยบีบให้นางเอกไม่มีทางเลือกมากนักแอบย่องเข้าไปทางข้างหลังบ้านของลุงโจนัสจนตัวนางเอกครับบังเอิญไปเจอเข้ากับเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกของลุงโจนัสด้วยแต่ผลก็ปรากฏว่าเขานั้นยอมให้นางเอกเข้าไปข้างในแต่โดยดีเลยทำให้ตัวเธอครับสามารถขโมยแบคทีเรียและก่อนกลับเนี่ยก็ได้เหลือบไปเจอกับห้องเพาะพันธุ์ด้วยที่มีการปลูกเมล็ดพันธุ์บางอย่างอยู่เฟสเปอร์ก็เลยแอบขโมยเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งครับติดกระเป๋าเธอกลับมาด้วยซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปครับเมล็ดพันธุ์ในโลกยุคนี้นั้นมันมีค่ามากมายเหลือคณานักโดยก่อนที่นางเอกจะกลับไปถึงที่บ้านก็บังเอิญเจอเข้ากับเครื่องบินประหลาดครับคล้ายๆกับยานบินที่บินว่อนอยู่เต็มไปหมดอยู่บนท้องฟ้าราวกับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับพวกซิทาเดลครับก่อนที่ตัวของเวสเปอร์นั้นจะเอาเมล็ดพันธุ์ที่ว่ากลับมาให้กับคุณพ่อได้ดูมันคือเมล็ดพันธุ์ซิทาเดลที่ใช้สำหรับปลูกเพื่อทำเป็นอาหารและเมื่อพ่อของเธอรู้ครับว่านางเอกขโมยมันมาจากลุงโจนัสก็เลยบอกให้เธอเอามันกลับไปคืนในทันทีเพราะว่าถ้าลุงโจนัสรู้เขาเอาตายแน่แต่เวสเปอร์เองครับก็เลือกจะไม่เอาไปคืนและพยายามจะปลูกเมล็ดพันธุ์พวกนี้แทนละกันโดยเธอเองก็คิดถึงการไกลครับว่าถ้าปลูกเมล็ดพันธุ์พวกนี้ขึ้นมาได้พวกซิทาเดลครับคงอยากได้ตัวเธอไปทำงานที่แลบในเมืองอย่างแน่นอนแล้วพวกเราสองพ่อลูกครับจะสุขสบายมากกว่านี้แต่คุณพ่อเองก็สั่งห้ามนางเอกว่าอย่าทำแบบนั้นจะดีกว่าเวสเปอร์ในตอนนี้ก็บอกว่าคุณพ่อแค่กลัวคุณพ่อกลัวเธอจะหนีเขาไปเหมือนกับคุณแม่ใช่ไหมแล้วตัวนางเอกครับก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปด้วยความเสียใจจนตัวเธอครับบังเอิญไปเจอเข้ากับหญิงปริศนาคนหนึ่งที่นอนไร้สติอยู่บนพื้นที่มีวัชพืชประหลาดในตอนนี้กำลังสูบกินเลือดของเธออย่างอร็ดอร่อยเวสเปอร์ในวินาทีนั้นก็เลยตัดสินใจเลือกจะช่วยชีวิตของหญิงปริศนาคนนี้เอาไว้ก่อนจะพาตัวเธอคนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยเพื่อทำการรักษาต่อแล้วเวสเปอร์ก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณพ่อได้ฟังครับว่าเมื่อคืนนี้เธอเห็นยานบินบินอยู่บนท้องฟ้าหญิงคนนี้ครับน่าจะตกมาจากยานเป็นแน่ซึ่งคุณพ่อก็เถียงว่าหญิงคนนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเอาตัวเธอไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้แต่นางเอกกลับไม่คิดงั้นสิครับเวสเปอร์มองว่าหญิงคนนี้อาจจะช่วยเราได้เธออาจจะพาเราไปที่ซิทาเดลได้ครับซึ่งคุณพ่อก็เตือนว่าคนพวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จิตใจดีอย่างที่ลูกคิดหรอกนะก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นสาวลึกลับที่ว่าครับก็ฟื้นตื่นขึ้นมาและได้ยินสิ่งที่สองพ่อลูกคนนี้คุยกันก่อนที่ตัวเธอครับจะถามกับเวสเปอร์กลับไปว่าชายที่มากับเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนซึ่งนางเอกก็ตอบไปครับว่าตอนที่เธอไปถึงเนี่ยหญิงปริศนานั้นเธออยู่คนเดียวซึ่งจุดประสงค์ของหญิงปริศนาคนนั้นต้องการตามหาชายคนนั้นให้เจอให้ได้และขอร้องให้เวสเปอร์ครับช่วยออกตามหาชายที่มากับเธอด้วยจะได้เปล่าเพราะว่าในตอนนี้เธอบาดเจ็บหนักอยู่ ซึ่งคุณพ่อก็เลยสั่งห้ามนางเอกไว้เลยสิครับว่าพวกเราไม่ใช่คนรับใช้ของเธอก่อนที่หญิงลึกลับจะบอกกับนางเอกไปว่าชายคนที่มากับเธอนั้นคือคุณพ่อครับและเธอเองก็กลัวว่าคุณพ่อจะตกอยู่ในอันตรายเลยสัญญากับ VESPER ไปว่าถ้าช่วยเธอเรื่องนี้จะตอบแทนอย่างสาสมก่อนที่สาวปริศนาครับจะแนะนำตัวเธอว่ามีชื่อว่าคามิเลียและได้ให้สัญญากับ VESPER ไปว่านางเอกจะไม่เสียใจครับถ้าช่วยเธอไว้ในครั้งนี้ซึ่ง VESPER ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกครับแค่ในอนาคตอันใกล้นี้พาตัวเธอไปซิตาเดลก็พอแล้วตัว VESPER ก็ตัดสินใจว่าจะออกไปตามหาคุณพ่อของเธอให้วันพรุ่งนี้ครับเพราะว่ากลางคืนของคืนนี้มันอันตรายมากเกินไปก่อนที่คาเมเลียจะมาถามเรื่องคุณพ่อของ VESPER ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานางเอกก็เลยเล่าครับว่าคุณพ่อใช้โดรน robot ตัวนั้นเพื่อคุยกับเธอเขาเคยได้รับบาดเจ็บครับนอนติดเตียงตอนที่รับใช้ซิตาเดลอยู่ในฐานะที่เป็นทหารคนหนึ่งแต่หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นครับพวกนั้นก็ตอบแทนคุณพ่อด้วยโดรนเก่าๆอันนี้มาอันเดียวก่อนจะไล่เขาออกจากเมืองมาคาเมเลียก็เลยให้สัญญากับนางเอกไปว่าตัวเธอครับจะพาคุณพ่อกับ VESPER ไปที่ซิตาเดลให้ได้ถ้าหากว่าคุณพ่อของเธอนั้นปลอดภัยเพราะว่าคาเมเลียได้บอกว่าคุณพ่อที่มากับเธอนั้นเป็นคนที่ทรงอิทธิพลของที่นั่นมากๆทว่าจู่ๆครับคุณพ่อของ VESPER ก็เงียบไปเขามีอาการชักครับน้ำลายฟูมปากอย่างรุนแรงในขณะที่นางเอกตอนนั้นก็ตกใจมากๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของพ่อกันแน่คาเมเลียในตอนนั้นครับก็เลยใช้พลังบางอย่างจากร่างกายของเธอช่วยชีวิตดาเรียสไว้ได้อย่างหวุดหวิดจนอาการของเขาครับกลับมาคงที่จนได้ซึ่งในเช้าวันต่อมาเนี่ย VESPER ก็ทำตามสัญญาครับในการออกไปตามหาคุณพ่อของคาเมเลียให้ได้เคียงคู่ไปกับโดรนคู่ใจโดยที่คุณพ่อก็เล่าบอกกับนางเอกในตอนนั้นนะครับว่าในตอนนี้สาวที่ว่านั้นตื่นแล้วนะแล้วเธอในตอนนี้กำลังสำรวจรอบบ้านของ VESPER อยู่จน VESPER ครับก็เดินไปถึงจุดที่ยานบินของคาเมเลียได้ตกลงมาและได้เจอเข้ากับชายที่เป็นคุณพ่อของคาเมเลียด้วยทว่าก่อนที่ตัวนางเอกจะทำอะไรไปได้มากกว่านี้ครับคุณลุงโจนัสที่ดักซุ่มอยู่กับพวกเนี่ยก็เดินตรงดิ่งมาที่นางเอกครับเพื่อจัดการกับคนที่อยู่ข้างในซึ่งในตอนนั้นลุงโจนัสค่อนข้างสงสัยว่าในเมื่อชายที่มาจากซิตาเดลคนนี้เนี่ยยานตกร่วงลงสู่พื้นทำไมถึงไม่มีคนจากซิตาเดลมาช่วยเหลือเขาล่ะมันแปลกมากจนเกินไปในขณะที่ชายแก่ในตอนนี้ก็เอาแต่ร้องเรียกหาคาเมเลียที่เป็นลูกสาวของเขาครับจนโจนัสเองก็สงสัยว่าอาจจะมีคนที่ติดตามชายแก่คนนี้มาอีกคนก็ได้ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคุณลุงโจนัสครับก็มีความแค้นกับพวกซิตาเดลอยู่แล้วที่วันๆพวกนั้นไม่ทำอะไรครับเอาแต่สูบเลือดสูบเนื้อของคนชาวบ้านไปจนเกือบหมดเมื่อสบโอกาสในครั้งนี้โจนัสก็เลยต้องการจะเอาคืนพวกซิตาเดลบ้างโดยการจัดการฆ่าชายปริศนาคนนี้ทิ้งไปครับในขณะที่ VESPER พยายามจะห้ามแล้วแต่เนื่องจากเธอเป็นเพียงแค่เด็กครับไม่มีแรงที่มากพอสามารถต่อกรกับลุงโจนัสได้หรอกจนชายปริศนาที่เป็นพ่อของคาเมเลียนั้นก็สิ้นใจตายไปและพวกของลุงโจนัสครับก็ตัดสินใจว่าจะออกตามหาพวกซิตาเดลอีกคนหนึ่งที่ยังเหลือรอดอยู่และต้องหามันเจอให้ได้เพื่อฆ่าแม่งทิ้งซะซึ่งคุณพ่อก็ได้บอกให้ VESPER เนี่ยบอกคาเมเลียกลับไปว่า เราสองคนครับยังหาพ่อของเธอไม่เจอและต้องแจ้งซิทาเดลถึงเรื่องนี้ให้ได้จะได้มีคนมาพาตัวคาเมเลียกลับไปพร้อมกับพวกเราแต่ว่าการจะส่งสัญญาณหาซิทาเดลในโลกใบนี้ครับเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากจะต้องมีเครื่องส่งสัญญาณที่ออกแบบมาเป็นพิเศษและมันมีเพียงแค่เครื่องเดียวครับอยู่ในบ้านของลุงโจนัสและภารกิจของนางเอกในตอนนี้เลยก็คือจะต้องเข้าไปขโมยมันออกมาให้ได้แล้วเวสเปอร์ครับก็กลับมาถึงที่บ้านก่อนเพื่อบอกกับคาเมเลียตามคำสั่งของพ่อว่าไม่เจอกับเบาะแสอะไรเลยในขณะที่คาเมเลียก็ค่อนข้างงงครับว่าเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงในเมื่อเครื่องก็น่าจะตกแถวๆนั้นนี่นะพรุ่งนี้ครับเธอก็เลยบอกว่าจะออกไปตามหากับเวสเปอร์ด้วยแต่คุณพ่อครับก็พูดขัดขึ้นมาก่อนว่าพวกเราจะต้องแจ้งข่าวให้กับซิทาเดลได้รับทราบจะได้พากำลังครับมาช่วยเหลือคาเมเลียกับพ่อได้แล้วคาเมเลียเองก็ตกลงตามนั้นครับก่อนที่ตัวของเวสเปอร์นั้นจะมาทำแผลให้กับเธอจนหายดีซึ่งคาเมเลียเองก็ตกใจอยู่ไม่น้อยที่โลกภายนอกครับมีคนแบบเวสเปอร์ที่รู้เรื่องของชีววิทยาสังเคราะห์มากถึงขนาดนี้ซึ่งนางเอกเองก็บอกว่านี่ยังน้อยเกินไปครับว่าแล้วตัวนางเอกก็พาคาเมเลียไปดูอะไรบางอย่างที่เธอนั้นพยายามศึกษามาทั้งชีวิตคือเวสเปอร์พาเธอครับมาที่โรงเพาะชำที่ตัวของนางเอกพยายามจะปลูกสิ่งมีชีวิตด้านชีววิทยาสังเคราะห์ที่นี่ที่พวกมันครับก็สามารถส่องแสงได้และเป็นอะไรที่งดงามสุดๆคาเมเลียบอกเลยว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและอยากจะนำตัวทดลองพวกนี้กลับไปให้กับคุณพ่อได้ดูจังเลยเพราะว่าเขาคนนั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายชีววิทยาสังเคราะห์ที่ซิทาเดลด้วยถ้าพ่อเห็นน่าจะชอบมากๆก่อนที่คาเมเลียครับจะถามกับเวสเปอร์ไปว่าแล้วตอนนี้คุณแม่ของเธออยู่ที่ไหนล่ะเวสเปอร์ก็บอกไปตามตรงครับว่าคุณแม่ยังไม่ตายแต่ทิ้งเราไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคุณแม่กลายเป็นคนเร่ร่อนตามคนชุดดำพวกนั้นไปที่เราเห็นเมื่อตอนต้นเรื่องคุณแม่กลายเป็นพวกใส่ผ้าคลุมหน้าครับคุ้ยขยะไปวันๆซึ่งตัวนางเอกเองก็เศร้าใจที่คุณแม่ต้องมาทิ้งครอบครัวของเธอไปแบบนี้คาเมเลียก็เลยเข้ามาปลอบนางเอกครับว่าถ้าแม่เลือกได้คงไม่จากเธอไปหรอกคงมีเหตุการณ์ที่มันจำเป็นจริงๆนั่นแหละในขณะที่ตัวของคาเมเลียเองก็ไม่เคยเจอคุณแม่มาก่อนด้วยซ้ำแล้วเวสเปอร์ก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาถามกับคาเมเลียว่ามันจริงหรือเปล่าที่พวกซิทาเดลนั้นสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตแบบไหนก็ได้ขึ้นมาคาเมเลียก็เลยบอกครับว่าพวกเขาสร้างสัตว์มากมายที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหมาหรือว่าเป็นไก่เองก็ตามทั้งสองสาวคู่นี้ครับพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนสนิทกันมากยิ่งขึ้นแล้วเวสเปอร์ก็เปิดประเด็นถามกับคาเมเลียไปตรงๆว่าถึงเหตุผลครับทำไมพวกซิทาเดลถึงปิดกั้นคนนอกแบบเธอไม่ให้เข้าไปในเมื่อข้างในครับมีสิ่งที่เพียบพร้อมมากขนาดนั้นคาเมเลียก็เลยบอกไปตามตรงว่าถ้าพวกเราต้อนรับทุกคนเข้ามาข้างในยังไงครับก็มีทรัพยากรที่ไม่เพียงพอเป็นแน่แล้วเวสเปอร์เองก็ถามว่าพวกซิทาเดลครับสร้างจักรขึ้นมารับใช้ดีนะทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะในเมื่อสามารถให้พวกเราไปรับใช้พวกเขาก็ได้ซึ่งไอ้จักเดี๋ยวเพื่อนๆเคยเห็นมันไปแล้วนะครับในตอนต้นเรื่องไอ้ตัวสีขาวซีดๆที่เป็นมนุษย์สังเคราะห์ที่ตายไปนะก่อนที่คาเมเลียจะบอกกับนางเอกไปว่าพวกซิทาเดลเองต้องการควบคุมครับการสร้างจักรขึ้นมาเพื่อรับใช้เนี่ยมันง่ายต่อการควบคุมมากกว่าเพราะว่ากับมนุษย์นั้นมันไม่ง่ายแบบนั้นเหตุผลเดียวครับที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์มีความคิดยังไงล่ะซึ่งในเช้าวันต่อมาครับเวสเปอร์จะแอบเข้าไปที่บ้านของลุงโจนัสเพื่อเข้าไปขโมยเครื่องส่งสัญญาณของพวกซิทาเดลออกมาตามแผนการครับที่ได้วางเอาไว้ ทว่าสองพ่อลูกคู่นี้ก็โดนลุงโจนัสจับได้แบบเต็มๆว่าแอบเข้ามาในฟาร์มของเขาและถามถึงเหตุผลครับว่าทำไมนางเอกถึงเข้ามาประตูหลังของบ้านด้วยนางเอกก็บอกไปตามตรงครับว่าการที่นางเอกมาที่นี่เพื่อมาเอาของตอบแทนที่เธอเสียเลือดไปครั้งก่อนซึ่งคุณลุงโจนัสก็แปลกใจสิว่าถ้านางเอกต้องการทำแบบนั้นจริงทำไมไม่เข้ามาประตูหน้าแอบเข้ามาทำไมเวสเปอร์ก็เลยแก้ตัวไปอีกครั้งครับว่าก็คราวก่อนเนี่ยลูกๆของลุงปาหินใส่ฉันนี่นะก็เลยมาประตูหลังจะได้ไม่โดนแบบนั้นก่อนที่ลุงโจนัสครับจะเปิดประเด็นเครียดกับนางเอกไปว่าวันก่อนครับเมล็ดพันธุ์แตกหน่อของเขาหายไปส่วนหนึ่งซึ่งลูกชายของลุงเองก็บอกไปว่าเมล็ดพันธุ์ส่วนนั้นถูกแมลงคาบเอาไปเวสเปอร์พอจะรู้ถึงเรื่องราวพวกนั้นหรือเปล่าคือโจนัสครับต้องการจับแมลงพวกนั้นกลับมาให้ได้กลับมาเด็ดปีกเด็ดขาของมันและตัวเขาเองครับก็คิดว่าเวสเปอร์กำลังปิดบังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์อยู่ไหนจะเรื่องของคนปริศนาอีกคนหนึ่งครับที่หายไปจากยานนั่นอีกคุณลุงก็เลยจัดการเอาโดรนพ่อของนางเอกครับมาพังทิ้งเพื่อเป็นการขู่เธอแบบนัยๆว่าคุณลุงแกเอาจริงและเมื่อเวสเปอร์ได้ยินแบบนั้นครับก็ค่อนข้างกลัวคุณลุงโจนัสขึ้นมาค่อนข้างมากก่อนที่เวสเปอร์จะหยิบโดรนที่ว่านั้นแล้วรีบวิ่งหนีออกไปจากลุงโจนัสพอรับรู้ถึงความไม่ปลอดภัยครับจนตัวนางเอกที่วิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิตได้เจอเข้ากับร่างลูกของลุงครับที่เป็นคนคุมเมล็ดพันธุ์นั้นคือว่าเขาในตอนนี้ได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าคุณลุงโจนัสเนี่ยแกโหดจริงอะไรจริงเลยแถมได้สั่งให้ลูกๆของเขาครับวิ่งตามมาจับตัวนางเอกเพื่อจี้สัญลักษณ์อะไรบางอย่างใส่ข้อมือของเธออีกด้วยก่อนจะปล่อยตัวเธอครับกลับบ้านของเธอไปและเมื่อเวสเปอร์กลับมาถึงที่บ้านเธอเองก็พยายามจะซ่อมโดรนของพ่อให้มันกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วก็เสียใจมากๆครับที่โดรนต้องพังไปแบบนี้ก่อนที่คาเมเลียนั้นจะเข้ามาปลอบนางเอกที่กำลังเสียใจอย่างหนักและตัวนางเอกเองครับก็บอกความจริงเรื่องของคุณพ่อคาเมเลียให้กับเธอได้ฟังว่าคุณพ่อเธอตายแล้วนะซึ่งคาเมเลียได้ยินแบบนั้นแทบไม่เชื่อหูตัวเองครับได้สั่งให้นางเอกพาตัวเธอไปดูศพพ่อเดี๋ยวนี้และเมื่อคาเมเลียได้เห็นร่างของชายแก่นอนอืดอยู่เธอนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมากร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยก็ว่าได้จากการจากไปของชายคนนี้ครับจนเวสเปอร์เองก็สังเกตเห็นรอยแปลกๆที่ต้นต้นคอของคาเมเลียจนนางเอกก็รับรู้ในทันทีครับว่าคาเมเลียเองไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาครับเธอเป็นจักมนุษย์สังเคราะห์นั่นเองทว่าคาเมเลียกลับไม่เหมือนจักทั่วๆไปสิครับเธอเหมือนกับมนุษย์มากๆเพราะว่าคาเมเลียนั้นเป็นจักที่พ่อเธอสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษที่มันมีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตัวเองคล้ายๆกับมนุษย์นี่ก็เลยถือเป็นการทดลองครับที่ผิดกฎของซิตาเดลมากๆและพวกเขาต้องการทำลายคาเมเลียทิ้งซะก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าคุณพ่อของคาเมเลียพาตัวเธอครับบินออกมาจากเมืองมาจนมาลงเอยแบบนี้จนได้แต่คนที่เสียใจมากกว่าคาเมเลียในตอนนี้เลยก็คือเวสเปอร์ครับที่เธอเพิ่งรู้ความจริงว่าคาเมเลียเองไม่มีความสามารถที่มากเพียงพอจะพาตัวเธอกับคุณพ่อครับกลับไปที่ซิตาเดลได้เพราะคาเมเลียก็เพิ่งหนีออกมาจากที่นี่นั้นเหมือนกันและหลอกใช้พวกนางเอกมาโดยตลอดเวสเปอร์เองที่โกรธมากๆในตอนนี้ครับเธอก็เลยพูดจาและทำตัวกับคาเมเลียไม่ต่างกับสัตว์ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ก่อนที่ตัวของนางเอกจะไปซ่อมโดรนของคุณพ่อ จนมันก็กลับมาใช้งานได้ปกติ ซึ่งคุณพ่อก็บอกกับเธอไปว่าคุณพ่อขอโทษ เขาเองรู้สึกไร้ค่ามากๆเลยครับ แล้วบอกว่าตัวของนางเอกเองไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกแล้วนะ โจนัสหมายหัวเธออยู่ เพราะว่าเขาได้ทำสัญลักษณ์ไว้ที่ข้อมือของนางเอกไว้แล้ว มันเป็นการบอกว่าตัวนางเอกครับเป็นทรัพย์สินของโจนัสแล้ว เขาจะมาเอาตัวเธอเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ใจเขานั้นต้องการ แต่นางเอกเองก็บอกว่าคาเมเลียครับเป็นจักมาโดยตลอด และเธอหลอกใช้พวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วแผนที่จะเดินทางไปซิทาเดลในตอนแรกเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงครับ เราต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล เวสเปอร์ก็เลยตัดสินใจครับ จะส่งตัวของคาเมเลียนั้นไปให้กับโจนัสเพื่อว่าเขาจะปราณีนางเอกมากขึ้น ในขณะที่ทางฝั่งของคาเมเลียเองก็ตั้งใจว่าจะจบชีวิตของตนลงครับ เพราะเป้าหมายในชีวิตของเธอในตอนนี้ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว เวสเปอร์ก็ได้เข้ามาห้ามไว้ได้ทันครับ แล้วสั่งให้คาเมเลียนั้นตามเธอไปที่ห้องทดลองโดยด่วน คือเวสเปอร์ได้สังเกตเห็นว่าพืชที่เธอได้ปลูกขึ้นมาครับ มันมีดอกหนึ่งที่เปลี่ยนสีได้ ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับในการทดลอง ในคืนนั้นเวสเปอร์ก็เลยเกิดไอเดียอะไรบางอย่าง ได้ขอชิ้นส่วนร่างกายของคาเมเลียนั้นมาทำการทดลองดู แล้วก็ได้พบว่า ดี เอ็น เอ ของเธอครับถูกล็อกเอาไว้อยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆ คุณพ่อของคาเมเลียไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเธอได้รับทราบเลย แล้วเวสเปอร์ก็นำเมล็ดพันธุ์ครับที่ขโมยมาจากลุงโจนัสมาทำการทดลองเพิ่มเติม และพบว่าในตอนนี้ครับ เธอสามารถปลดล็อกเมล็ดพันธุ์พวกนั้นของซิทาเดลได้แล้ว โดยมี ดี เอ็น เอ ของคาเมเลียครับเป็นกุญแจในการปลดล็อกมัน ทีนี้แหละครับเมล็ดพันธุ์พวกนี้ แต่เดิมจะถูกเก็บเกี่ยวได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ตอนนี้จะสามารถออกดอกออกผลได้ตลอดไป และถ้าเป็นแบบนั้นจริงครับ ชาวบ้านแต่ละคนจะได้ไม่ต้องทนอดอยากอีกต่อไปแล้ว คาเมเลียก็เลยบอกว่าการค้นพบในครั้งนี้ของนางเอกครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่มากเพียงพอในการพาเธอกลับไปที่ซิทาเดลได้ โดยคุณพ่อเองก็บอกให้คาเมเลียครับ พานางเอกไปในวันพรุ่งนี้เลย เพราะอยู่ที่นี่ต่อครับ มันอันตรายมากเกินไป แต่เวสเปอร์เองไม่อยากทิ้งคุณพ่อ ที่เขาในตอนนี้ก็นอนติดเตียงขนย้ายไปไหนก็ไม่ได้ ยังไงเธอก็ต้องอยู่ดูแลคุณพ่อคนนี้ก่อน แล้วตัวนางเอกครับก็เลยขอกลับไปที่แลบเก่าเพื่อทำการทดลองเพิ่มเติมก่อน โดยฝากให้คาเมเลียครับดูแลคุณพ่อของเธอก่อนละกัน ทว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณลุงโจนาสครับก็ได้เข้ามาที่บ้านนางเอกแบบพอดี และได้เจอเข้ากับคาเมเลียด้วย ซึ่งคาเมเลียเองก็พยายามจะโกหกนะครับว่าเธอในตอนนี้ติดต่อกับซิทาเดลแล้ว พวกเขากำลังเดินทางมาที่นี่ อย่าคิดทำอะไรโง่ๆโดยเด็ดขาด แต่โจนัสเองก็ไม่เชื่อครับ เพราะว่าเขาเป็นเพียงแค่คนเดียวแถวนี้ ที่มีเครื่องส่งสัญญาณกับพวกซิทาเดล เลยขอร้องให้คาเมเลียนั้นกลับไปกับเขาแต่โดยดี กลับไปเป็นเมียของเขาทุกอย่างจะได้จบ โดยมันเองครับก็ขู่ว่าจะฆ่าคุณพ่อของเวสเปอร์ด้วย ก็เลยทำให้คาเมเลียไม่มีทางเลือก ตัดสินใจยอมไปกับโจนัสแต่โดยดี แต่คุณลุงเองครับก็มองออกว่าคาเมเลียไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาครับ เธอนั้นเป็นจักมาโดยตลอด แล้วโจนัสก็ถูไปที่คอของเธออย่างจัง จนคาเมเลียเองก็ยอมเป็นทาสของโจนัสแต่โดยดี และเมื่อเวสเปอร์กลับมาถึงที่บ้านครับ ก็เลยเข้าต่อสู้กับลุงโจนัส โดยมีคาเมเลียและก็คุณพ่อที่เป็นโดรนครับช่วยอีกแรงหนึ่ง จนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถแทงมีดเข้าไปที่มือของคุณลุงได้สำเร็จ และพวกเขาเองสามารถเลือกจะฆ่าคุณลุงได้นะครับ แต่เวสเปอร์กลับไม่คิดงั้น เธอได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างครับกับลุงโจนัสไป เพื่อแลกกับชีวิตของเขา แล้วเวสเปอร์ก็จัดการเล่าเรื่องของซิตาเดลครับที่แอบซ่อนรหัสปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ไว้ใน ดี เอ็น เอ ของคาเมเลีย และตัวนางเอกเองตอนนี้สามารถปลดล็อกมันออกมาได้แล้วทำให้เมล็ดพันธุ์พวกนั้นครับออกดอกออกผลได้ตลอดปี พวกเรานั้นจะมีอาหารเหลือเฟือ ไม่จำเป็นต้องขายเลือดขายเนื้อครับเพื่อแลกกับเมล็ดพันธุ์พวกนั้นอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่ตัวนางเอกครับจะรักษาแผลคุณลุงให้ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนางเอกคิดว่าเธอซื้อใจคุณลุงได้สำเร็จนะครับ แต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลยเรียกได้ว่าช็อตนี้เวสเปอร์คิดผิดแบบเต็มๆที่ปล่อยคุณลุงไป เพราะว่าเมื่อลุงโจนัสกลับมาถึงที่บ้านครับ เขาก็จัดการติดต่อหาซิทาเดลในทันที เพื่อบอกถึงที่อยู่ของจักที่พวกเขากำลังตามหาครับ เพื่อที่ว่าซิทาเดลจะตบรางวัลให้กับเขาเป็นอย่างงาม ตัดภาพกลับมาที่เวสเปอร์กันต่อ เธอในตอนนี้ทำการทดลองเพาะเมล็ดพันธุ์จนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วครับทว่าในตอนนั้นเองนอกหน้าต่างก็มีบางอย่างเป็นประกายออกมา มันเป็นคราบแปลกๆครับที่ไหลเข้ามาในบ้านของเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณพ่อของนางเอกที่เป็นทหารเก่าครับ ก็รู้ในทันทีว่านี่คือการโจมตีระลอกแรกของพวกซิทาเดล เลยบอกให้พวกเธออย่าหายใจสารเคมีพวกนั้นเข้าไปในร่างกายโดยเด็ดขาด และเป็นการบอกว่าซิทาเดลครับใกล้จะเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว คาเมเลียในตอนนั้นเลยตัดสินใจครับจะมอบตัวเองให้กับพวกมัน แต่คุณพ่อก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้ว พวกเธอจะต้องหนีไปตอนนี้เลย ไม่งั้นไม่ทันแน่ เวสเปอร์ครับที่ไม่ต้องการทิ้งคุณพ่อไว้ที่นี่ เลยตัดสินใจจะไม่ไปโดยเด็ดขาด แต่คุณพ่อเองก็สั่งครับให้เธอกับคาเมเลียเดินทางไปที่ซิทาเดลทางใต้ เพื่อเอาเมล็ดพันธุ์นี้แลกกับความปลอดภัยของเธอ แล้วคุณพ่อของเวสเปอร์ครับจะอยู่คุยกับพวกมันให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงแน่พวกมันไม่ทำอะไรพ่อหรอก เพราะว่าพ่อเคยทำงานกับพวกมันมาก่อน คาเมเลียกับเวสเปอร์ก็เลยพากันวิ่งหนีออกมาอย่างหัวซุกหัวซุน ต่างจากบ้านของโจนัสกับลูกๆครับ ที่ตอนนี้กำลังกินข้าวกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งซิทาเดลก็เดินทางมาถึงที่บ้านของเขา และแทนที่ว่าพวกมันจะตบรางวัลให้กับโจนัสเป็นอย่างดี แต่มันกลับกลายเป็นว่าพวกนั้นครับฆ่าโจนัสทิ้งอย่างไร้เยื่อใยแล้วจัดการออกตามล่าตัวของนางเอก แล้วก็คาเมเลียกันต่อ ไม่นานหลังจากนั้นพวกมันส่วนหนึ่งครับ ก็เดินทางไปถึงที่บ้านของเวสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ครับคือแผนการของดาเรียสมาโดยตลอด คือจัดการล่อมันเข้ามาในบ้านให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ใช้โดรนของเขาเองในการระเบิดบ้านทั้งหลังไป แต่ผลกลับกลายเป็นว่ายังมีพวกของซิทาเดลถึงสองคน รอดจากแรงระเบิดที่ว่านั้นมาได้ แล้วออกตามล่าพวกของนางเอกต่อ ที่ตอนนี้ก็วิ่งไปในป่าได้ไม่ไกล ทั้งสองสาวก็เลยตัดสินใจต้องทำการต่อสู้กลับแล้วครับ ไม่งั้นไม่รอดแน่ ซึ่งนางเอกที่มีความรู้เกี่ยวกับวัชพืชสังเคราะห์นั้นเป็นอย่างดี ก็เลยสามารถใช้ความสามารถของมันครับทำเป็นกับดักในการตอบโต้ทหารของซิทาเดลกลับไปได้ จนพวกเขาเองก็ตายไปถึงสองคนด้วยกัน โดยคาเมเลียก็เลยบอกกับนางเอกไปในช็อตนั้นนะครับว่าให้เธอวิ่งหนีต่อไป คาเมเลียจะอยู่ล่อพวกมันต่อเองครับ เพราะขืนเราสองคนไปด้วยกันต่อแบบนี้ การตามล่าที่ว่าครับจะไม่มีวันจบสิ้น พวกมันต้องการตัวคาเมเลีย และเธอตั้งใจว่าจะมอบตัวเธอนั้นให้กับซิทาเดลคืน ซึ่งนางเอกในช็อตนี้ก็ไม่ยอมแน่ คาเมเลียจัดการครับทำเธอหมดสติไป แล้วเอาตัวนางเอกไปซ่อนไว้ในป่าก่อนจะมอบตัวเองครับให้กับทางซิตาเดลแต่โดยดีซึ่งในเช้าวันต่อมา VESPER ที่ตื่นขึ้นมาครับก็รับรู้แล้วว่าคาเมเลียนั้นได้จากไปแล้วนางเอกก็เลยกลับมาที่บ้านที่ถูกระเบิดเมื่อคืนนี้แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรมมาแล้วเนี่ยทำการเพาะลงดินโดยมีลูกๆของลุงโจนาสที่ยังรอดชีวิตอยู่ครับแอบมองนางเอกอยู่ไม่ห่างและพวกเขาขอติดตามนางเอกไปด้วยก่อนที่ทางฝั่งของ VESPER ครับจะเดินทางไปที่ซิตาเดลทางใต้ไปพร้อมๆกับลูกของลุงโจนาสที่เหลือจนตัวพวกเขาเองครับได้เจอกับหมู่บ้านของคนเร่ร่อนที่เป็นศูนย์รวมของคนเร่ร่อนหลายๆคนลากซากเศษขยะมาอยู่ที่นี่กันครับจนสร้างเกิดกลายเป็นหอคอยขนาดใหญ่ยักษ์ขึ้นมาหอคอยขยะนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับจัดการปีนหอคอยขึ้นไปข้างบนจนเห็นว่าเมืองซิตาเดลในตอนนี้ครับมันอยู่ไม่ไกลอีกต่อไปแล้วก่อนที่ตัวนางเอกครับจะหยิบเมล็ดพันธุ์ที่เหลือออกมาแล้วโปรยมันไปสู่ท้องฟ้าจนหมดเกลี้ยงโดยหวังว่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้ครับจะเติบโตกลายเป็นพืชผลให้กับคนทั่วทั้งโลกนั้นได้อยู่กินกันอย่างอิ่มเอมแล้วตัวหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน VESPER ได้จบลงไปครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชของซิตาเดลครับที่มันถูกล็อกไว้ตั้งแต่แรกดูเหมือนว่านี่ครับจะเป็นความตั้งใจของชาวซิตาเดลตั้งแต่แรกหรือเปล่าที่ต้องการทำให้มันนั้นเพาะปลูกได้ยากมากๆจะได้ทำให้คนที่อยู่โลกภายนอกเอาเลือดของพวกเขาครับมาแลกกับเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเพื่อประทังชีวิตกินในแต่ละปีคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือพวกซิตาเดลครับต้องการเอาเลือดของพวกเขานั้นไปทำอะไรกันแน่เป็นงานวิจัยลับอะไรบางอย่างของพวกเขาหรือเปล่าส่วนเหตุผลที่แท้จริงของคุณพ่อคาเมเลียครับที่พาคาเมเลียออกมาจากซิตาเดลไม่ได้ต้องการจะช่วยชีวิตอะไรเธอตั้งแต่แรกหรอกแต่เพียงต้องการส่งสูตรปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ครับให้กับคนในโลกภายนอกได้รับทราบเพื่อที่ว่าพวกเขาในโลกภายนอกเนี่ยจะได้ไม่ต้องตกเป็นทาสครับของพวกซิตาเดลตลอดไปไม่ต้องส่งเลือดส่งเนื้อครับให้กับพวกมันในการแลกเปลี่ยนกับเมล็ดพันธุ์และในตอนนี้ก็มีเพียงแค่นางเอกเพียงแค่คนเดียวครับที่สามารถปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ที่ว่านั้นได้แล้วเริ่มต้นในการแพร่พันธุ์มาแล้วทีนี้บอกได้เลยครับว่าพวกซิตาเดลไม่ปลื้มอย่างแน่นอนหากว่าคนภายนอกนั้นสามารถเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยตัวเองครับการแลกเปลี่ยนเลือดครับก็คงไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปบอกเลยว่าพวกซิตาเดลนั้นไม่อยู่เฉยแน่กับเรื่องนี้เตรียมพร้อมครับในการเดินเกมขั้นต่อไปและถ้าถามว่าเรื่องนี้นั้นจะมีภาคต่อหรือไม่ส่วนตัวครับแอดมินคิดว่าเรื่องนี้นั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนางเอกที่เพิ่งผจญภัยสู่โลกภายนอกกับซิตาเดลครับที่เรายังแทบไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับเมืองนี้สักเท่าใดนักเป็นเพียงแค่คำบอกกล่าวก็เท่านั้นซึ่งอนาคตอาจจะเกิดกลายเป็นมหาสงครามครับที่เป็นการต่อสู้ระหว่างคนภายนอกกับพวกซิตาเดลเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ในโลกใบนี้โลกที่ถูกทำลายไปแล้วครับเอาล่ะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีหนังเรื่องใหม่มาลงเพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะและสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงฟังสปอยครับและเบื่อหน่ายจริงกับการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นอย่าลืม YouTube Premium ของแอดมินด้วยล่ะราคาถูกๆครับเพียงแค่หกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองเมื่อสมัครแล้วรับโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่ขึ้นปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกเลย จะเป็นการดู YouTube ที่มีอรรถรสกันมากขึ้น ส่วนใครครับที่เป็นสายฟังเพลงฟังคอนเทนต์ชอบทำหน้าจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ครับก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องนี้เขาเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ